สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้หมูจะมารีวิว body oil ของแบรนด์Erb กันค่ะ มารีวิวทั้งหมด 4 สูตร 4 กลิ่นด้วยกันนะคะ เราก็จะเป็น 4 กลิ่นที่มีความหอมแตกต่างกันไป แล้วก็อีกทางนะคะ ยังมีสูตรใหม่กลิ่นใหม่มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หมูขอเริ่มที่กลิ่นแรกก่อนเลยก็คือกลิ่น Green Me นะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ 50 ml นะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตร cooling ค่ะ ที่เราสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน ใช้แล้วให้ผิวเนี่ยมีความรู้สึกสดชื่นขึ้น แล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวด้วยนะคะ โทนกลิ่นสูตรนี้นะคะ จะออกเป็นโทนกลิ่นโรสแมรี่ค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะ 1 เลยจะมีน้ำมันมะรุมค่ะ ที่จะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ แล้วก็แสงแดดที่ทำร้ายผิว แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้ผิวหนังนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนการดูแลผิวตั้งแต่เริ่มต้นขั้นพื้นฐานให้ผิวนะคะ มีความแข็งแรงแล้วก็ดูสุขภาพดีด้วย 2. น้ำมันใบสะเดานะคะ ช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้น รักษาสิวให้ยุบเร็ว แล้วก็ลดรอยแผลจากสิวได้ด้วย และ 3 นะคะ น้ำมันว่านหางจระเข้ช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ความสดชื่น ให้ความชุ่มชื้นให้ผิวทำให้ผิวนะคะ มีความนุ่มนวลสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยสำหรับอันนี้สูตร cooling ค่ะ เรามาดูกลิ่นนะคะสำหรับกลิ่นของสูตรนี้ หมู จะพูดให้แบบเพื่อนๆเห็นภาพนะ มันจะเป็นกลิ่นที่ออกเขียวๆ แต่ว่าไม่ได้เหม็นเขียวอย่างที่คิด มันจะออกเป็นแบบกลิ่นที่มีความเขียวอ่อนๆ หรือถ้าเกิดหลับตานะ เหมือนเป็นกลิ่นแบบของทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าสีเขียวๆ แต่มันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นทุ่งหญ้าจ๋า อย่างคือหมูต้องขอย้ำก่อนนะว่า มันไม่ได้เหม็นเขียวแบบนั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆนึกถึงกลิ่นถึงความแบบความเขียวๆของแบบทุ่งหญ้าเขียวอ่อนๆประมาณนี้นะคะ มันจะมีความเขียวอ่อนๆ หรือถ้าเราไปตามร้านสปา ร้านนวดกลิ่นนี้นะ มันสามารถเป็นกลิ่นที่แบบช่วยผ่อนคลายได้นะคะ อารมณ์แบบมีสมุนไพรแบบนิดๆนะคะ มันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบสมุนไพรนิดนึง ไม่ฉุน ไม่แรง เป็นกลิ่นแบบอ่อนๆ หรือเป็นกลิ่นโรสแมรี่แบบเบาๆนะคะ ไม่รู้สึกฉุนแน่นอน เพราะว่าใช้แล้วมันจะเป็นกลิ่นที่แบบดมแล้วเรารู้สึกผ่อนคลาย แต่ถ้าเกิดทำให้นึกภาพ นึกถึงภาพกลิ่นก็คือแบบ กลิ่นเขียวอ่อนๆ แต่ไม่เขียวปีแน่นอนนะคะ รับประกันสำหรับสูตรนี้นะเป็นสูตร cooling จากการที่หมูใช้นะคะ หมูจะใช้หลังอาบน้ำตอนที่แบบผิวหมาดๆ โดยส่วนตัวเนี่ยหมูใช้แล้วหมูไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเย็นขึ้นจนเรารู้สึกได้ว่าผิวมันเย็นขึ้น อาจจะรู้สึกว่าแบบโอเคผิวสบายขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าหมูใช้ตอนผิวหมาดหรือเปล่า แต่อันนี้ก็ต้องบอกโดยส่วนตัวนะว่าหมูไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ามันเย็นแบบ cooling ขึ้นมาประมาณนั้นนะคะ ก็จะรู้สึกแค่แบบโอเคสบายสบายผิว อันนี้ก็สำหรับสูตร cooling นะ ใครที่ชอบโทนกลิ่นโรสแมรี่หรือชอบแบบcooling อยากให้ผิวรู้สึกสดชื่น เย็นสบายนะคะ หรือว่าทาหลังออกกำลังกายหลังแบบขึ้นจากทะเลว่ายน้ำเสร็จแล้วอยากให้ผิวสดชื่นก็สามารถมาลองกลิ่นนี้ก็ได้ หรือว่าก่อนนอนเราอยากจะทาก่อนนอนให้ผิวรู้สึกแบบสดชื่นสบายสบาย cooling ก็มาที่กลิ่น Green Mint ได้เลยนะคะ ต่อไปหมูขอไปต่อที่กลิ่น Spice and Shine กลิ่นนี้ก็น่าจะเป็นแบบกลิ่นใหม่ของเขานะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตร whitening นะ จะเป็นตัวที่ช่วยผลัดผิวให้เราดูกระจ่างใสขึ้น ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ลดเลือนจุดด่างดำให้ผิวของเรานะคะ มีสุขภาพดีขึ้นด้วยนะ ส่วนผสมหลักของสูตรนี้นะคะหนึ่งเลย จะมีน้ำมันขิงค่ะ ที่ช่วยต่อต้านริ้วรอยก่อนวัย ลดการเกิดริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น 2. ดอกดาวเรืองนะคะ จะช่วยส่งเสริมการสร้างผิวใหม่ และ 3 มีมะละกอ มะละกอนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้น ช่วยคืนสีผิวให้สม่ำเสมอ มะละกอนะคะ จะอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 6 แล้วก็ยังมีวิตามิน A C และ E อีกด้วย เอากลิ่นก่อน กลิ่นนี้ เหมือนอารมณ์แบบขิงอ่อนๆนะคะ ถ้าพูดให้นึกภาพโน้ตแรกออกก่อน เหมือนแบบมีขิง แต่ไม่ขิงจ๋าขิงอ่อนๆ ออกแนวสมุนไพรนิดนึง คล้ายๆกับโทนกลิ่นนี้ คล้ายๆกับ Green Mint หมูว่า2กลิ่นนี้นะ น่าจะเป็นกลิ่นแบบสมุนไพรเขาน่าจะทำออกมาเพื่อแบบเป็นแนวแบบกลิ่นสมุนไพรพอเราได้ดมแล้วว่ามันรู้สึกผ่อนคลายประมาณแบบร้านสปา ร้านนวดที่แบบ โทนแบบสมุนไพรประมาณนี้นะคะ เวลาได้กลิ่นหรือตอนที่เราทาหลังอาบน้ำเสร็จอะมันเป็นกลิ่นสบายนะ มันเป็นกลิ่นผ่อนคลาย มันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆ ไม่ฉุนเลย แต่ถ้าเกิดจะให้เพื่อนๆนะคะ นึกภาพกลิ่นก็จะเป็นเหมือนแบบกลิ่นขิงอ่อนๆ เบาๆ ไม่ฉุนเลย ก็ไปลองกันได้ มันจะเป็นสูตร whitening นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความขาวขึ้นนะ สีเขียวมันจะเป็นสูตร cooling นะคะ สีของเราจะออกเป็นแบบสีเหลืองๆ เข้มๆ แบบนี้นะ หมูว่า 2 อันเนี้ยน่าจะเป็นสูตรที่แบบสมุนไพรที่เขาทำออกมาใหม่นะคะ ใครที่ชอบโทน relax ได้กลิ่นแล้วแบบผ่อนคลายก็ ไปลองตามนะคะกันได้สำหรับ Green Mint แล้วก็ Spice and Shine ค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเราไปต่อสูตรที่ 3 กันนะ สูตรที่ 3 นะคะ หมูขอไปที่กลิ่น ลาเวนเดอร์เลย อันนี้คือตรงตัวเลยนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ เขาจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ปรับสภาพผิวใครที่แบบมีผิวแห้งกร้านเขาก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น และที่สำคัญของกลิ่นนี้นะคะ ก็คือ กลิ่นนี้เนี่ย เอาไว้ใช้ทาหรือว่านวดตอนก่อนนอนได้ เพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายก่อนนอน แล้วก็ผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้ผิวที่แห้งกร้าน เพียงข้ามคืนได้ด้วยสำหรับกลิ่นลาเวนเดอร์ ส่วนผสมหลักของกลิ่นนี้นะคะ 1 เลย lavender oil จะช่วยลดเลือนริ้วรอยอันเนื่องมาจากวัย หรือป้องกันการเกิดแผลเป็นลดเลือนแผลที่เกิดจากสิวหรือว่าแผลต่างๆได้ด้วยนะ 2. น้ำมันบากูซิลนะคะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย อย่างความหมองคล้ำแล้วก็จุดด่างดำได้ รวมถึงช่วยปรับสภาพผิวให้ดูสม่ำเสมอ และสารมีอาซาอิค่ะ มีประสิทธิภาพในการช่วยลดเลือน แล้วก็ต่อต้านการเกิดริ้วรอย คล้ายๆกับโบท็อกจากธรรมชาตินะ อีกทั้งยังช่วยให้ผิวเนียนละเอียดดูกระชับแล้วก็ดูอ่อนเยาว์สูตรนี้นะคะ เรียกว่าเป็นสูตรที่แบบว่านอกจากให้ความผ่อนคลายแล้วอะยังให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ลดเลือนต่อต้านริ้วรอยต่างๆ ได้อีกด้วยนะโทนกลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้ตรงตัว กลิ่นนี้นะคะ ตรงตัวคาดเดาไม่ยากเลยก็คือเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เลย กลิ่นนี้นะคะ ออกกลิ่นแบบ ให้ความรู้สึกทางเดียว โทนเดียวเลยก็คือลาเวนเดอร์ ใครที่ชอบลาเวนเดอร์อยู่แล้ว ใครชอบทาครีม กลิ่น ลาเวนเดอร์ก่อนนอน เพื่อให้เรารู้สึกสบายผ่อนคลายขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้น้ำมันอันนี้นะคะ ใช้ body oil อันนี้ร่วมกับครีมโลชั่นต่างๆ ที่เราเคยใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ได้เลยนะ กลิ่นมันผ่อนคลายนะคะ คืออย่างที่บอกนะว่ากลิ่นตรงตัวเลยก็คือ โทนกลิ่นดอกลาเวนเดอร์เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบลาเวนเดอร์ก็ จัดได้เลยสำหรับกลิ่นนี้ แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ กลิ่นที่ 4 บอกเลยว่ากลิ่นนี้ชอบมากแล้วก็เป็นขวดที่ 2 แล้วขวดแรกเคยรีวิวไปแล้วสำหรับคลิปก่อนหน้านี้น่าจะปีกว่าๆได้แล้วสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะคะนี่กลิ่นที่2ต้องบอกว่าเป็นขวดที่ 2 แล้วสำหรับกลิ่นนี้ นั่นคือกลิ่น Dancing Spring นั่นเองนะคะ อันนี้นะมันจะออกโทนกลิ่น olive แล้วก็เมล็ดองุ่น สูตรนี้นะคะจะช่วยให้คงความชุ่มชื้น ปกป้องผิวจากการสูญเสียน้ำ บำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอย่างยาวนานนะคะ ส่วนผสมหลักเลย 1. จะมี Grape Seed Oil นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยชะลอริ้วรอยของผิวพรรณ ปกป้องคอลลาเจนและผิวจากการทำลายนะคะ ให้ผิวมีสุขภาพดี ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิว ทำให้ผิวเรียบเนียนอ่อนนุ่ม คงความอ่อนเยาว์ 2. Olive Oil นะคะ จะอุดมไปด้วยวิตามิน A และ E ช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ซึมซับลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว และ 3 มี Sweet Orange Oil นะคะ ช่วยคลายเครียด คลายความอึดอัดใจ ลดความตึงเครียด แล้วก็ปลดปล่อยใจที่แบกภาระหนักไว้ให้เบาบางลง กลิ่นนี้ทำไมถึงชอบ เพราะว่า เป็นกลิ่นที่ดมแล้วสดชื่นมาก <laughs> เป็นกลิ่นที่สดชื่นมากๆนะคะ ดมแล้วแบบ <sighs> มันหอม มันสดชื่น ก็คือเป็นกลิ่นแบบ ถ้าได้ดมกลิ่นนะ หมูจะรู้สึกถึงความ summer ความสปริง เหมือนเราไปยืนอยู่แบบ เหมือนเราไปยืนอยู่กลางแบบภูเขาแบบนี้ไหมแล้วเราได้กลิ่นแบบความธรรมชาติความดอกไม้ที่มันสดชื่นล้อมรอบอะมันรู้สึกแบบนั้นนะคะหรือถ้าเปรียบเทียบเป็นน้ำหอมเลย ถ้าเป็นน้ำหอม มันจะรู้สึกถึงแบบ มันจะรู้สึกถึงความเป็นแบบความฝรั่งเศสอะ <laughs> เหมือนเราไป เดินอยู่ใน feel แบบการตกแต่งแบบฝรั่งเศสประมาณนั้นนะมันให้ความสดชื่นแล้วก็มันดูดีหมูต้องบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ทาแล้วมันให้กลิ่นที่มันรู้สึกว่า มันดูดี มันพูดไม่ถูกคือมันหอมมากๆนะคะนี่ขวดที่2แล้วจริงๆเป็นกลิ่นที่สดชื่นเลยสำหรับ Dancing Spring นะคะอย่างที่บอกว่าแบบเหมือนชื่ออะ Spring รู้สึกถึงความ summer ความสปริงความสดชื่นจากธรรมชาติประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบน้ำหอมถ้าเกิดเราใส่ชุดทำงานมันก็รู้สึกถึงความแบบว่าแบบคนดูดีแบบมี glam นิดนึงมันสดชื่นแบบดีมันดีมากๆเลยนะคะสำหรับกลิ่นนี้เดี๋ยวหมูจะมาทวนโทนกลิ่นนะถ้าเกิดเอาแนวสมุนไพรผ่อนคลายผ่อนคลายกลิ่นอ่อนๆเลย ก็จะเป็น Green Mint Spice and Chai แล้วก็ลาเวนเดอร์อันนี้จะเป็นโทนกลิ่นแบบสมุนไพรอ่อนๆนะคะใครที่ชอบโทนสมุนไพรโทนแบบกลิ่นอ่อนๆไม่ฉุนจนเกินไปก็มาทางนี้แต่ถ้าเกิดใครชอบที่แบบสดชื่น ไม่ติดความเป็นสมุนไพรเลยก็มาที่ Dancing Spring นะคะก็คืออันนี้เขาจะบอกเขาจะมีส้มเป็นส่วนผสมก็คือส้มเนี่ยมันจะให้ความสดชื่นใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะออกโน้ตส้ม อันนี้จะไม่ออกโทนสมุนไพรแล้วก็โดยส่วนตัวหมูอ่ะมีความรู้สึกว่ากลิ่น Dancing Spring นะคะจะมีความหอมที่ชัดกว่า3ตัวแรกนะคะจะมีความหอมที่มากกว่าชัดกว่า3กลิ่นแรกที่ผ่านมาอันนี้แบบหอมเลยแล้วก็ไม่มีความเป็นสมุนไพร หอมแบบสดชื่นนะคะก็แนะนำใครชอบสดชื่นใครชอบสมุนไพรก็มาเลือกกันได้นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับ4สูตร4กลิ่นของ แบรนด์Erb นะคะดีทั้งหมดดีทั้ง4สูตรเลย หมดแล้วหมูซื้อต่อแน่นอนแต่ว่าอันที่หมูจะใช้เรื่อยๆเลยก็คือ Dancing Spring และความชอบ Dancing Spring นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบ room spray ไม้ก้านน้ำหอมแล้วก็ถุงหอมแบบนี้ด้วยนะหมูก็ซื้อถุงหอมมาด้วยนะคะก็คือชอบนะคะก็เลยซื้อถุงหอมกลิ่น Dancing Spring เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเอามาแขวนมาที่ห้องนอน คือหอมมากๆมันจะเป็นแบบ หอมเลยสดชื่นเลยนะคะก็ไปลองกันได้นะ ว่าเราชอบโทนกลิ่นแบบไหนนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยติดตัวทุกกลิ่นให้ความสบาย กับผิวของเราด้วยหมูลืมให้ดู texture ของ oil นะคะสำหรับ texture ของ oil ของเขา ต้องบอกเลยว่าเป็น oil ที่ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนึบหนับผิวเป็น oil ที่แบบบางเบากับผิวมากเพราะว่าเขาเป็นสูตร dry oil ใช่ไหมคะอย่างที่หมูบอกนะว่าหมูใช้หลังอาบน้ำเสร็จตอนผิวหมาดๆทาไปแล้วนะทุกคนจ๋า คือต้องบอกว่ามันซึมเข้าสู่ผิวไปเลยไม่เหนียวหนึบหนับเลยทำให้เราเนี่ยสามารถลงขั้นตอนต่อไปทาครีมขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะอันนี้หมูทาตอนผิวแห้งนะสำหรับการทาตอนผิวแห้งก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนึบหนับแต่ว่าก็ต้องบอกตามความเป็นจริงว่าด้วยความที่เขาเป็น oil แน่นอนว่าเขาก็จะมีความเป็น oil อยู่บนผิวของเราแบบนี้อันนี้คือไม่ได้ทา oil กับทา oil จะเห็นถึงความเป็น oil อยู่ตรงนี้ นะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น oil แต่อย่างที่บอกนะว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบเหนียวเหนอะหนะเลยเราสามารถ ใช้ oil เสร็จปุ๊บทาโลชั่นครีมกันแดดใดๆลงต่อได้เลยนะคะไม่หนึบหนับผิวแน่นอนอ่ะเดี๋ยวหมูจะลองทาเพิ่ม นี่นะ oil ใช้ตอนผิวแห้งนะคะ กลิ่นก็คือ กลิ่นหอมอันนี้เป็นกลิ่น green mint นะออกแบบเขียวอ่อนๆหอมแบบทุ่งหญ้าเขียวๆประมาณนี้นะคะสมุนไพรนิดๆอ่ะอันนี้ก็คือทาเพิ่มอ่ะให้ดูความเป็น oil สองข้างก็จะประมาณนี้นะคะก็คือ oil มันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนาะ สำหรับใครที่ผิวแห้งแล้วช่วงนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วด้วยวันที่หมูทำคลิปจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะใครที่แบบกลัวผิวแห้งผิวแตก ช่วงหน้าหนาวก็สามารถใช้ oil ได้เลยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนี่ค่ะ กลิ่นหอมโทนผ่อนคลายอันนี้ก็เป็น texture ทา oil กับไม่ทา oil นะรับรองว่าไม่เหนียวเหนอะหนะผิวแน่นอนมันบางเบาสบายผิวแบบมากๆนี่นะคะก็สามารถทาก่อนนอนหรือตอนเช้าเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านได้เลยรับประกันว่าใช้ดีไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแบรนด์Erb นะคะเพราะหมูก็ใช้มาโดยตลอดเลยของแบรนด์Erb นะโอเคค่ะทุกคนจ๋าหมูก็จะมารีวิวประมาณนี้นะ นี่นะคะ texture oil ของแบรนด์Erb ค่ะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคยถ้าเกิดหมูผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนจ๋าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ